เอาลูกนะแม่
บุญ
อย่ามาอ่างน้องที่ไหน
แม่ มีบุญขับรถมาหาหมอเด้อ
จะเอสบายดีปะลุงสบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้มีตู้สบายดีเด้อ สบายดีส่งค่ำๆเด้อ คนนอนโดนโดนมื้อนี้เพิ่นนอนเถิงหากะตื่น สิไปนอนตอนได้ นอนหากะตื่นนี่สินอนตอนใด เอาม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 าคันเด้ คันแขวเด้ คันแขวมันเด้ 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 มักให้หยอก
กะลิกะลิ
เกือบต่ำ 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 ขาน่ะยาวอยู่หักบ่เหยียด
เฮ้ย
บึ้น บึ้น บึ้น
ผมสั่งเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เบิ้ง
บอกค่ะ
ยืน
สั่งเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ร้อยอย่าเล่นพ่อเลย วุ่น วุ่นกิ๊ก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  กิ๊ก กิ๊ก
เอ้ย
กิ๊กกิ๊ก
กิ๊ก
สบายดียัง
สบายดีวะลุงเฮ้ยเฮ้ย
กิ๊กกิ๊ก กิ๊ก
เป๊ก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 
เอ้ยจ้ะจึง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 
ไปหาแม่ด้วยเหรอแม่คะ
โว้ยมาเด้อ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 
ครับ
ตะเอ
แม่ครับครับ
ไอ้จ๊ะเอ
ครับ
ไอ้จ๊ะเอ
แม่ครับ
ยังคือบ่จืน
อุ้มน้องมีบุญแน่อุ้มน้องมีบุญแน่
เพิ่นทางกระตื่นนอนเลยบ่ซื่นบ่หาว
อุ้มน้องมีบุญแน่อุ้มน้องมีบุญแน่
ดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึงเฮ้ยเฮ้ยนาน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สำเพนกที่โสดจงนักกลางอากาศ บอย บอย เห็นยังเนาะ แม่ว่าสิเฮ็ดข้าวให้เจ้ากินนะลูก ลิงหยอกน้องไว้ แม่สิไปเอาข้าวให้น้อง ลิงเอ้ย อาจารย์ ลิงมาหยอกน้องแน่ สิไปเอาข้าวมาให้น้องกินนี่
ลิง เร็วๆ ลิงอยากหยอกเขา ลิงกินน้ำเด้อ
ยังแม่สิไปก่อยข้าวสิแลให้น้อง น่ะ นอนเรื่องข้าวยิ้มเปื่อยๆ
แม่ เฮาอยากกินข้าว กินข้าว
กินกับหยัง ลูกชิ้นจะหมดแล้วบ่
ยัง
กินลูกชิ้น ดึง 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 ดะ ดึง ดึง ดะ ดึง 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 ดะ ดึง ดึง ดะ ดึง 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 ดะ ดึง ดึง อะ ชึบ
จงไว้เด้อตอนนั้นเห็นหน้าเขา ตัวกินจักจั่นบ่ นั้นจักจั่นน่ะกินบ่ในถ้วยนะ
เหรอ
อยู่ในใจ
ตำเตนก ดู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  กินข้าว กินข้าว เออ ลิงกินยัง
ฮะ
กินน้ำแหน่ กินผู้เดียวเฉยอยู่ โอ้ย ยังฮอด
ต้มปลานิ่นใส่ข้าว
โอ้ เสียงลงแน่ เสียงดังแท้นะครับ เสียงดังแท้ ลิงอย่าถอกนั่นน่ะลูก ถอกใส่ถ้วยกินดีๆ บักหำกะ หำกะ อ้ำ อ่ะ อ้ำ มา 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 น้ำ กินเข้าไป ตึง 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 กินเข้าไป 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 กิน กินเข้าไป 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 วู้วู้วู้โอ้ ปากอยู่นี่ปากอยู่นี่ เอาปากอยู่นี่อีแม่เอ้ยปากอยู่นี่เด้อ ปากอยู่นี่เด้อ
มาบางอยู่นี่บางอยู่นี่ บางอยู่นี่
มันย่อย มันย่อยหมดแล้ว
ไอ้คืออย่างกินละ อาบน้ำเลย
นะมันสิเข่าหดหูดังเลยนี่ โด โย โอ้ อาลิงอ่ะอาลิงอ่ะอาลิงอ่ะ อาลิงอ่ะ อาลิงอ่ะอ่ะอ่ะอาลิงอ่ะ ปากอยู่ไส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 
อยู่นี่อยู่นี่
อ่า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่
อยู่นี่ เพื่อสิกินได้ กินได้แต่ละคำบ่แม่นของง่าย
อยู่น้องมีบุญไก่ๆพี่มา
มันฮ้อน อ้าม อะไรไง ซิมมันก่อน แม่ซิมเลยเด้อ เอามันคือบ่ลง อ้าม เก่ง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 เอาเตะหดถ้วยเขาบาดนี้สิได้กินบ่ เก่ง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 อ้ามนั่นเก่งเลยเด้อมึงห้ามเก่งเลยเด้อปลาลุงเอ้ยเก่งเลยเด้อเก่งเก่งเก่งเลยเด้อเก่งเลยเด้อเก่งเก่งเลยเด้อ อ้าวจักอ้าวเลยเด้อนี่หิวแซ่บแล้วบ่จักติดใจ ติดใจมันแซ่บ เก่ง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 ติดใจมันแซ่บ โอ้โหอะลิงอ่ะอะลิงอ่ะลิงอ่ะลิงอ่ะ เก่ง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  ลิงเก่งปะ ลิงเก่งปะน้องมีบุญเก่งบ่ลิง ว้ายเก่ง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 
บ่เก่ง ลิ้นหนาได้ลมวนเก่ง
เก่ง เก่ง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  ลิงอ่ะลิงอ่ะลิงอ่ะ ปากอยู่นี่ปากอยู่นี่ปากอยู่นี่
แม่กินน้ำ
ปากอยู่นี่
บอกว่า
ปากอยู่นี่ปากอยู่นี่ปากอยู่นี่
นี่มันชนะ
เก่ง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 
นี่มันนี่ยิงชนะ
ก็ใช่ ให้เขามือโบได้เขาไปเล็กนั้นจะหมดแล้ว แล้วเขาสิไปรัดเอา
ไปดูกัน มีวิวงานอยู่ตรงนี้ชนะกว่า
เนี่ยดอกบ่มันเขียวมาก
อ่ะอย่าถีบ
ได้เสือลูกรีบมาส่ง
ลูกนะ
ผิวเนี่ย
เอาพี่มีลูก
นี่แล้วลูกเมียเก่าเมียเก่า
เมียมัน
เออขึ้นมาเอา
เมียเก่ามันคือหมา แล้วลูกกับผิวคือลูกกับ
หมดแล้วลูกพวงคนไทยที่เขาป่า
แล้วมาให้มึงเจ้าก็คือไปให้แม่มัน
บ่เอามา แม่เอามาอีจิ๋วแล้วมา
แม่แล้วจะมาให้มึงเจ้าบ่
แม่ย่ามันแล้วมาอีจิ๋วแล้ว อีจิ๋วมันขึ้นผู้ได้ผู้ได้กดมาบัดนี้
เออพี่มีความนี่กับอันกับคนน้อยนี่
แม่
เออ
นางส่องใจ
แต่อัน
แม่เอ้ยนางส่องใจ
หัว
น้องเจ๊
เปรี้ยว
ฮะ
น้องเจ็ด
เมีย
เจ็ด
เก่ามันไป
ต้องเอานอนกินเด้อสนะ อันมันออกเมดสนะ กินข้าวแล้วแล้วก็ยืนบัดนี้ กินข้าวแล้วลงแกงลงขากินข้าวแล้วลงแกงลงขา
หัว
อุ้ยอุ้ย
มา
พี่ได้จังหวะ
อื้อหือ
ใหญ่แล้ว
เว้ย กินข้าวแล้วผมมาตดปูดปูดปูดใส่ แมน มีบุญด้วย สมมติเป็นคนตดเหม็นเลยตดเลยมูแล้วหัว ตดในมูแล้วหัว ตดในหมูหรือหัว ตดในหมูดมปันหัว ดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึง อูดอูดใช้หมูอยู่ อูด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 ใจอยู่ ก่อนค่ำนี่ ก่อนค่ำนี้ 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 เด้อกูแลจังสีนอนบัดนี้แม่ก็ตื่นมาค่ำนี่ แซ่บบ่กินข้าว กินข้าวแล้วลงแข้งลงขากินข้าวแล้วลงแข้งลงขา น่ะ โอเค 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 ยืน ยืน โอเค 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 ยืน อ่ะ ลาปะลุงไป ลาปะลุงแล้วแบบนี้ มาวันนี้น้องมีบุญขอลาปะลุงเลยเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อปะลุงเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ พอได้ค่านมบักหล่า ว้าดู ไอแตกปกๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย